เขาบอกว่า เสือมันต้องมีลายอ่ะ ถ้าเสือไม่มีลายมันก็เป็นแค่สุนัขจิ้งจอกอ่ะ มันไม่น่ากลัว มันไม่มีจุดยืน ขึ้นไปบนดอยเนี่ยให้จารึกสิ่งที่ดีงาม ให้เขียนถึงวิถีชีวิตจักรวาลของปากยอและก็ ความเป็นอยู่ภูมิปัญญาให้มันเกิดขึ้น ศูนย์ปากยอศึกษาเนี่ยมันอยู่ในความรู้สึก มันอยู่ในเลือดเนื้อของอาตมาตั้งแต่จำความได้ตั้งแต่ที่บทใหม่ๆว่าถ้ามีโอกาส เพราะว่าวิถีชีวิตปากยอมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากจะให้คนภายนอกเขารับรู้เนี่ยมันมีมาก ความเป็นอยู่วิถีชีวิตความเชื่อ มันจะเชื่อในสิ่งที่มันใกล้ตัวที่สุด เชื่อว่า ต้นไม้เนี่ยมีผี เชื่อว่าไอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มี เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เขาไม่ไปโรงพยาบาลนะ ต้นไม้ทุกต้นก็คือยา ปากยอแปลว่าง่าย ยอแปลว่าง่ายเกิดยอแปลว่ามนุษย์ก็คือเป็นมนุษย์ที่ง่ายๆอยู่ง่ายเรียบง่ายมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ณวันนี้นะชนชาติพันธุ์ปากยอ มันปรับตัวไม่ได้อะ
ก็ลึกๆก็กังวลเหมือนกันเพราะว่าเยาวชนรุ่นหลังเขาไปเรียนหนังสือเขาจะไม่ค่อยรู้วัฒนธรรม
สมมติว่าเราเอาวัฒนธรรมจากคนอื่นมาเนี่ยสิ่งที่ดีๆที่บรรพบุรุษสั่งสอนให้เรามันก็หมดไป แล้วก็ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะความเป็นอยู่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันหมดไป แล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับผีสางนางไม้ มันเอื้อต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมันหมดไป มีศาสนาเข้ามา บางสิ่งบางอย่างมันก็หายก็มี
ก่อนที่ท่านจะมาใช่ไหม ไม่ค่อยดีนะ ขัดแย้งกัน
เดิมที่ไม่มีนับถือพุทธนับถือคริสต์แต่ นับถือบรรพบุรุษคนลูกเกิดมานี่เขาจะมีสะดือไปทำที่ ไปไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นการอนุรักษ์ต้นไม้อย่างหนึ่งพี่น้องคริสต์นี่พอเขานับถือคริสต์ไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่เสื้อ มีแต่คำพูด
สิ่งที่ทำให้วิถีชีวิตของปากยอหายไปเนี่ย หนึ่งมาจากความเชื่อก็คือศาสนา เวลามีงานศพงานศพเนี่ยมันจะเป็นงานโศกเศร้าสำหรับผู้สูญเสีย แต่มันเป็นงานตื่นเต้นสำหรับหนุ่มสาวนะ ในขณะที่สอรอศพผู้หญิงผู้ชายมาเกี่ยวพาราณสีเสร็จงานศพก็ได้แต่งงานไปคู่หนึ่ง คริสต์ก็แค่ไปอธิษฐาน แล้วก็ชี้ทางก็ไปฝัง พุทธเราก็เอานิมนต์พระมากุศลา แล้วก็ไปเผา ทำให้วิถีชีวิตการทำมาหากินหนุ่มสาวจะมาพบกันไม่มี หลักสูตรท้องถิ่น ที่มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตไม่มีเลยการอนุรักษ์ป่าการ สืบชะตาการทำเดปอทูเด็กไม่รู้เลย เมื่อก่อนกาลยาถนนไม่ดีอ่ะ เขาก็อยู่อย่างพี่แบบน้องมีความสุขมากผู้คนคนแปลกหน้าก็ไม่มา หรือว่าไม่ได้เห็นอะไรที่แบบมันทำให้ ความอยากมันเกิดขึ้น แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหเห็นฝรั่งแต่งตัวโป๊สายเดียวอาหารดีๆโดนัทเข้ามาจากเดิมเนี่ย เย็นมาเขาก็ไป มาหาสู่กินน้ำชากัน ไฟฟ้าเข้ามาต่างคนต่างอยู่บ้านดูทีวีโทรทัศน์ ตู้เย็นเครื่องเสียง ทุกอย่างล้วนแต่เสียตังค์ เมื่อก่อนโทรศัพท์ไม่มา ไม่มีครอบครัวมีความสุขนะ เด็กช่วยงานพ่อแม่ แต่เดี๋ยวนี้นี่บนดอยก็บนดอยเหอะความสะดวกสบายเทคโนโลยีเข้ามา เด็กมีมือถือกันทุกคน อันนี้ 4-5 ประเด็นเนี่ยก็เลยมันคิดว่ามันเป็นตัวที่ทำให้วิถีชีวิตของปกยอ กำลังจะจางหายไปจากสังคม แต่มาคิดว่า ใบไม้ทุกใบที่มันอยู่บนยอดสวรรค์มันก็ตก ถามว่าวิถีชีวิตของปัญญาจะหายไหมมันหายแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่อาตมาทำก็คือมันค่อยๆหายไปณวันนี้นะภาพเหล่านี้เนี่ยเข้าใจว่าปากยอ90%ถ้าไม่ถูกการอธิบายจะไม่รู้มันคืออะไร
รูปภาพต่างๆแล้วก็ตามฝาผนังนั่นก็ ถ้าไม่มีพระอาจารย์นี่ภาพนี้คงไม่เกิด ท่านมีอุดมการณ์ดีเกี่ยวกับเรื่อง การอนุรักษ์วัฒนธรรม
ถึงแม้ว่าอาตมาภาพเป็นปากยอก็จริงแต่ไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอก ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง เพราะว่าเราเกิดไม่ทัน ไปทุกที่ทุกทางทุกหมู่บ้านที่มีผู้เฒ่าผู้แก่อายุ60แล้วก็ถามเรื่องราวแล้วก็จดบันทึก ถามแล้วถามแล้วถามทุกหมู่บ้านถามทุกคนที่อาตมาคิดว่าเขามีความรู้ พระเจ้าของปากยอเนี่ยไม่ใช่องค์ศาสดาของศาสดาใดศาสดาหนึ่งมันเป็นตาทีตาตอคือความถูกต้อง ที่ปากยอเชื่อถือมากที่สุด
พระอาจารย์ไม่เคยแบ่งแยกเรื่องการเมืองสังคมเศรษฐกิจศาสนาไม่มีอย่างนั้นเลย พระอาจารย์จะยึดมั่นใช้ปากยอเป็นจุดศูนย์กลาง ก็ดีมากเลยไม่ใช่โอเคแล้วก็ดีมาก <laughs> แล้วก็ เด็กๆนักเรียนก็ไปเรียนรู้นะ ก็ทำให้ลูกหลานปากยอคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้าไปในวัดปั๊บเขาอยากจะไปดูภาพต่างๆเขาไปดูไม่เข้าใจเขาก็ถาม ปริญญาควายจริงๆมันอยู่บนฝาผนังที่อาจารย์อยู่โน่น ปริญญาควายหมายถึงหลักสูตรของบรรพชน ที่มันเคยสอนเกี่ยวกับบทวิอุทา ปรัชญาชีวิตความเป็น มนุษย์ เพราะในความเป็นมาระหว่างปากยอ คนไทย มันมีมานานแล้วเป็นตัวสื่อว่าอ๋อปากยอเป็น ชาติพันธุ์หนึ่งที่เขา รักษาแผ่นดินไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยารุ่นนะ
ต่อให้10 ปี20 ปีหรือ100 ปี ตรงนี้น่าจะเป็นตำนาน เพราะนั้นก็คิดว่าสิ่งที่อาตมาทำศูนย์ปกาเกอะญอศึกษาไม่ได้หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะกลับมา 100% ไม่ได้หวังว่า ทุกคนจะสนใจ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าที่นี่จะทำไปเพื่อปกาเกอะญอเท่านั้น เพราะนั้นใครก็ได้ที่มีความสนใจ แล้วก็อยากจะเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของปกาเกอะญอสามารถที่จะมาศึกษาได้ ที่นี่มันเป็นความฝันของอาตมา สมมติว่าอาคารหลังนี้ใช้เงินอยู่1 ล้าน ถ้าอาตมารอเงิน1 ล้านน่ะชาตินี้อาตมาคงไม่เห็น เราเริ่มจากเงิน 5,000 มีแค่ค่าอาหารค่าน้ำมันไปเอาไม้อะ ผลสุดท้ายก็ญาติโยมเห็น พี่น้องปกาเกอะญอด้วยกันเองปกาเกอะญอช่วยปกาเกอะญอก็มี
คือบางทีเราทำงานโดยที่แบบยังไม่มีเงิน แต่ท่านบอกว่าทำไปก่อนเดี๋ยวก็มีคนทำบุญนะคะแต่ว่าชาวบ้านเราก็มีแต่ร่วมแรงเนาะ
เงินทองไม่มี มีแรงกายอย่างเดียวอ่ะชาวบ้านมีแรงกายอย่างเดียว
พระอาจารย์เนี่ยโบสถ์ก็เข้าวัดก็เข้าเข้าหมดแล้วก็อาจารย์ของเราที่คริสตจักรบ้านหนองเจ็ดหน่วยนี่นะ ท่านเข้าใจไง เลยคริสต์กับพุทธเข้ากันเป็นปีวิคลุย <laughs> พระอาจารย์สุชาติกับศาสนาจารย์ แล้วก็ศิษยาภิบาลนะ
8 ปีที่มาอยู่นี่ เหมือนกับภาพที่เรากำลังจะมีความสุข ความสุขก็คือ เรามีคุณค่า ให้กับชุมชน ชุมชนเห็นค่าของเรา เราเห็นเขาสำคัญ เขาก็เห็นเราสำคัญ สุดท้ายจะทำอะไรก็ง่ายขึ้น
รูปเคารพอย่างพระอย่างธาตุอย่างพระติไม่ไหวนะ แต่พระติไหว้อาจารย์ ถ้าเป็นพระตัวบุคคลเราก็เรียกว่าหลานหลานพระอาจารย์ แต่ที่เรานับถือก็คือผ้าเหลือง เพราะนั่นสัญลักษณ์ของ พระเจ้า
ภิกษุคือผู้ขอ แต่อย่างที่วัดห้วยโบเนี่ย เรามีพร้อมที่จะให้ ในสิ่งที่ชาวบ้านขาด อาตมาก็คิดว่าอยู่ได้ก็เพราะ ข้าวก้นบาท ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวเราเขาก็ไม่ให้เรา ในเมื่อเขาศรัทธาในตัวเราแล้วเราต้องรักษาศรัทธาให้ได้ เพราะฉะนั้นความศรัทธา เป็นอันดับแรก ที่พระจะต้องไปสร้าง ถ้าเราทำอย่างนี้นะพระก็จะอยู่ในใจของประชาชน